ปัจจุบันโลกเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง สาเหตุหลักเกิดจากการกระทำและกิจกรรมของมนุษย์ ที่ก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโลกร้อน โดยประเทศไทยได้ร่วมประกาศเจตนารมณ์ลดก๊าซเรือนกระจกร่วมกับประชาคมโลก และคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ แผนปฏิบัติการด้านการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กำหนดเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกจำนวน สองร้อยยี่สิบสองจุดสาม ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของคณะรัฐมนตรี จังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินโครงการเมืองสระบุรีคาร์บอนต่ำ Saraburi sandbox ในรูปแบบบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน สร้างเมืองต้นแบบคาร์บอนต่ำแห่งแรกในประเทศไทย โดยกำหนดเป้าหมาย ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ห้า ล้านตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผ่านความร่วมมือ หก ด้าน หนึ่ง อุตสาหกรรมสีเขียว สอง พลังงานสะอาด สาม การขนส่ง สี่ การจัดการของเสีย ห้า การเพิ่มพื้นที่สีเขียว และ หก เกษตรคาร์บอนต่ำ ตามแผนปฏิบัติการด้านการเกษตร เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานในระดับพื้นที่ และภาคเอกชน ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านเกษตรคาร์บอนต่ำ เพื่อบรรลุเป้าหมาย ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกว่า ห้าร้อย ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ด้วยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทำให้ด้านเกษตรคาร์บอนต่ำ บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ผ่านหลายกิจกรรม ได้แก่ โครงการวิจัย แปลงต้นแบบการทำนาเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว โดยบริษัทสยามคูโบต้า คอร์ปอเรชั่น จำกัด พบว่าการทำนาเปียกสลับแห้ง สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ สองจุดแปด ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อ สิบ ไร่ โครงการการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการผลิตข้าวอย่างยั่งยืน เพื่อลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยศูนย์วิจัยข้าวลพบุรี ได้ขยายผลการปลูกข้าวรักโลก จำนวน ยี่สิบสอง แปลง ห้าร้อยสาม ไร่ โครงการสร้างการรับรู้และส่งเสริมการทำนาเปียกสลับแห้ง และผลักดันข้าวรักโลก โดยสำนักงานเกษตรจังหวัด และบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด เพื่อให้การขับเคลื่อนด้านเกษตรคาร์บอนต่ำ เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ตามเป้าหมายที่กำหนด ขยายพื้นที่นาเปียกสลับแห้งเป็น หนึ่งพัน ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพัน ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ สามพัน ไร่ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นำไปสู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกว่า ห้าร้อย ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คณะทำงานขับเคลื่อนด้านการเกษตรคาร์บอนต่ำ ภาคเอกชน และเกษตรกร ร่วมบูรณาการดำเนินกิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการด้านการเกษตร เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มุ่งมั่นขยายพื้นที่นาเปียกสลับแห้ง ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด ผลักดันแบรนด์ข้าวรักโลกสระบุรี โครงการลดเผาเบาฝุ่น การปลูกพืชใช้น้ำน้อย การจัดการสุขภาพพืช กิจกรรมเวทีรณรงค์กรีนเดย์ การไถกลบตอซัง การจัดการที่ดิน ด้วยแนวคิดความสมดุล การจัดการทรัพยากรที่ดิน Solar Energy เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ฟาร์มรักสิ่งแวดล้อม ไบโอแก๊ส บริหารจัดการน้ำ สนับสนุนพื้นที่นาเปียกสลับแห้ง สระบุรีทำได้ จังหวัดอื่นก็ทำได้